รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย ปูนเสือเชื่อถือได้ ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสง บริษัทโอสถสภาจำกัด เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปันฝันปันยิ้มกับดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์ค่ะ วันนี้ตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มๆที่เราจะมาร่วมปันฝันปันยิ้มคืนสู่สังคมไทยนำเรื่องของน้ำใจต่างๆ ไปช่วยเหลือสังคมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ในตอนนี้ซีดีใจจังเลยค่ะ เพราะว่าได้รับจดหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองสโหนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เขียนมาแจ้งความจำนงและขอความช่วยเหลือกับทางรายการว่า อยากได้ผู้ใจบุญมาร่วมกันสร้างอาคารเรียนให้กับน้องๆสักหน่อย และครั้งนี้ประสบความสำเร็จในการรวบรวมเงินบริจาคและไปสร้างอาคารเรียนกันค่ะ ไปพบกับทางผู้อำนวยการได้เลย แต่ในครั้งนี้ไปกับดาราจิตอาสาด้วยนะคะ
ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้ สนับสนุนโดย ครบถูกดีที่ไทยวัสดุ
การที่เราในภาคเอกชนเนี่ยเน้นในเรื่องการให้ คือ เป็นการให้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินนะครับเป็นการให้โอกาสเป็นการให้ความรู้ หรือเป็นการสร้างอาชีพให้นะเพื่อให้ส่วนที่เหลือสังคมมี ที่ด้อยโอกาสเนี่ยได้มีการพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำในระยะยาวนะครับ
กับผมนายลิขิตสุริโยนะครับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองสโนรู้สึกดีใจนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสให้การต้อนรับทีมงานจากปันฝันปันยิ้มกับ เจ้าหน้าที่จากบริษัทบ้านปูนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ทุกคนนะครับกำลังอยู่กับผมนัททิวนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมที่นี่คือโรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองสโหนนะครับผมที่นี่เนี่ยวันนี้มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นเนื่องจากว่า พี่ๆพนักงานนะครับแล้วก็ผู้บริหารจากบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับผมมาช่วยกันสร้างอาคารเรียนแล้วก็มีกิจกรรมให้น้องๆในวันนี้ครับและหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีเปิดแล้วเนี่ยผมถึงจะได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็ซักถามกันนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้พวกเขารู้สึกยังไงบ้างครับตามผมเลยดีกว่าครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับคุณอุดมลักษณ์โอลานะครับผมเป็นผู้อำนวยการสายอาวุโสนะครับองค์กรสัมพันธ์บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เป๊ปละกันนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้เนี่ยที่ทางบริษัทบ้านปูเนี่ยครับผมได้มีส่วนร่วมมีกิจกรรมกับทางรายการแล้วก็ทางโรงเรียนในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
จุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไงครับ
เรื่องของการมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
ครับ
การแบ่งปันต่อสังคมเนี่ยเป็นนโยบายหลักนโยบายหนึ่งของบริษัทเรานะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่า ตัวธุรกิจเนี่ยจะเติบโตไปไม่ได้อย่างยั่งยืนหรอก ถ้าหากว่าสังคมและสิ่งแวดล้อมเราไม่พัฒนาไปด้วยกันค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วเราก็ทำมาต่อเนื่องนะคะ ตลอด 30 ปีที่บริษัทเราก่อตั้งมานะคะ อย่างเช่นงานวันนี้เป็นครั้งๆอย่างนี้ก็มี
ครับ ให้ช่วยเล่านิดนึงได้ไหมครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้
ค่ะ ค่ะคือวันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะช่วยกันในเรื่องของทุนสนับสนุนเรื่องการสร้างอาคาร ซึ่งเราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะสำหรับน้องๆซึ่งขาดแคลนในเรื่องของสถานที่นะคะ
ครับ ครับ
เราก็ยังมีเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ ที่จะช่วยให้น้องเนี่ยเพิ่มทักษะ เรามีเรื่องของการมอบชุดพละนะคะสำหรับน้องๆซึ่งขาดแคลนวันนี้
อืม อ๋อครับ
150 ชุด ก็ระดมกันมาจากพนักงานของเรา อันนี้เป็นเงินส่วนตัวด้วยนะคะ
อืมครับ
ส่วนหนึ่งเป็นของบริษัท ส่วนหนึ่งเป็นของพนักงานค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมพวกสันทนาการให้เด็กๆ ได้มีโอกาสได้เล่นได้เรียนรู้ได้ทำงานเป็นทีม
อืมครับครับ
มีเรื่องของเกษตรอินทรีย์ การหัดทำปุ๋ยหมัก
อ๋อครับ ปุ๋ยหมัก
ทำน้ำหมักอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อครับถ้างั้นถามความรู้สึกเลยดีกว่าพี่เป๊ปรู้สึกยังไงบ้างได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ทุกคนมีความสุขใจนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดสำหรับน้องๆ แต่ว่าถ้าหากว่าในสังคมนี้ทุกๆคนทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเอกชน
อืม
เป็นภาครัฐ
ครับ
หรือว่าท้องถิ่น ถ้าเราร่วมมือกันทำกันคนละเล็กละน้อยตามกำลังตามความถนัดก็จะทำให้โดยส่วนรวมแล้วในที่สุดเนี่ย สังคมเราจะดีขึ้น เป็นการแบ่งปันทั้งเรื่องความสุข
อืมครับ
ทั้งเรื่องความรู้ การแบ่งปัน การถ่ายทอด การจับมือกันเติบโตไปด้วยกันนะคะสำหรับคนที่มีความรู้มีทุนทรัพย์ มีกำลังแบ่งปันให้กับคนที่ขาด จะเป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมมันน่าอยู่ยิ่งขึ้น
ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณมากแล้วกันนะครับผมสำหรับ
ด้วยความยินดีค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ได้ครับยินดีมากเลยครับผมแล้วก็สำหรับงานในวันนี้เนี่ยไม่ได้จบแต่เพียงแค่นี้นะครับยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายก็เดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดูเลยครับ
ค่ะ
แล้วมาวันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมฮะ
สนุกสนุกดีแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็คือเราได้แบ่งปันในสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นด้วย
ร่วมปันฝันโดย สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร 1115 ครบถูกดีที่ไทยวัสดุ โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
โอ้โห ดูสิคะน้องๆเขามีความตั้งใจเรียนสูงมากเลยนะคะ แล้วก็อยากได้พื้นที่ที่ใช้ในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาได้โดยเร็ว แม้ชาวบ้านจะสามารถยื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วยการทอดผ้าป่าและรวบรวมเงินมาบริจาค แต่ก็ยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ค่ะ ลองมาดูความช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งจากทางรายการของเราบ้างค่ะ
ครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เขามุงมุงกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปแอบดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเราได้มาช่วยสังคมเป็นส่วนหนึ่งของ เล็กๆอะค่ะแค่บริษัทบ้านปูคือพนักงานได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่มามีส่วนร่วมช่วยสังคม
มันก็ดีใจเนาะครับ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเล่าให้ผมฟังนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อกำลังจะเตรียมปุ๋ยหมักค่ะ
เพื่อไปทำอะไรครับ
เพื่อไปเวลา รดน้ำต้นไม้อะค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือเป็นเหมือนเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเวลาที่ก็คือเวลาปลูกผักเสร็จแล้วอะค่ะ ก็คือจะต้องหลังจากที่ทำปุ๋ยหมักเสร็จแล้ว
ครับ
15 วันนะคะถึงจะเอามาใช้ได้ โดยที่ใช้1ฝาต่อฝักบัวหนึ่งอะค่ะ ต่อรดน้ำฝักบัว
อ๋อ วันนี้รู้สึกไงบ้างครับผมได้มาช่วยสร้างอาคารเรียนในวันนี้
ค่ะวันนี้รู้สึกดีใจมากเพราะว่า คือถ้าเป็นเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยอยากทำมากๆเลยอะค่ะก็มันอย่างน้อยก็คือทำเพื่อสังคมบ้างอะค่ะ
อืม ปกติพี่มีโอกาสได้ช่วยเหลือแบบมีงานกิจกรรมอะไรอย่างนี้บ่อยป่ะครับ
ช่วยช่วยบ่อยครับก็ถ้าบริษัทมีที่ไหนเราผมก็ไปช่วยทุกครั้งนะครับ
อ๋อแสดงว่าคือบริษัทเนี่ยให้ความช่วยเหลืออย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วพี่ไปทุกงานเลย
ไปทุกงานเลยครับ
พี่ครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มีโอ้โหผู้ใหญ่ใจดีมากมายเลยหลายคนมากเลยมาช่วยเหลือกันในวันนี้
ครับก็ดีใจมากครับแล้วก็ดีใจแทนลูกหลานทุกคนที่ว่าเขามาช่วยตรงนี้ครับแล้วหมู่บ้านเราก็เจริญขึ้น
รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีที่แบบ บริษัทได้ให้โอกาสกับพนักงานได้มาทำประโยชน์ให้กับสังคม ซึ่งเป็นเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไป
เราก็ยินดีเต็มที่เลยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เต็มที่ค่ะ
ครับผมตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับชื่อกิจกรรมว่าพี่อิ่มใจให้น้องอิ่มทองนะครับผมแหมผมไปสำรวจก่อนดีกว่ามีอะไรบ้างเผื่อจะได้แจม
เชิญพี่ๆที่ใส่ถุงมือครับได้ใช้แล้วครับ
แล้วมาวันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหมฮะ
สนุกดีแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็คือเราได้แบ่งปันในสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นด้วย
ก็ขอขอบคุณบริษัทบ้านปูและรายการปันฝันปันยิ้ม หนูหวังว่าหนูและน้องๆจะตั้งใจเรียนดีที่สุดค่ะ
ร่วมปันฝันโดยทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่วงเวลาที่สำคัญมาถึงแล้วนะครับตอนนี้พี่ๆนะครับจากบริษัทบ้านปูนะครับกำลังจะเอาเสาเนี่ยไปลงหลุมนะครับเป็นโครงสำหรับอาคารเรียนที่กำลังจะสร้างครับผมตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับบ้านดอนใหญ่หนองสโหนนะครับผมผอ.ลิขิตสุริโยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผอ.ครับผมก็วันนี้เนี่ยได้เห็นแล้วว่าอาคารเรียนเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเนี่ยผอ.รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจครับที่ทางทีมงานของรายการปันฝันปันยิ้มกับบริษัทบ้านปู
ครับ
ที่ ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือโรงเรียนของเราในการก่อสร้างอาคารเรียนซึ่งจะใช้สำหรับการสอนภาษาอังกฤษการจัดห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็จัดห้องสมุดของโรงเรียนครับเนื่องจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยสถานที่เราไม่เพียงพอและก็งบประมาณที่ได้รับเนี่ยมีน้อยไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้
ครับ ครับ อืม
พอดีเราได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทบ้านปูกับรายการปันฝันปันยิ้มครับได้ให้โอกาสแล้วก็ช่วยเหลือด้าน
ครับผม ปันฝันปันยิ้มครับ
งบประมาณในการก่อสร้างครับผมในนามของคณะครูชุมชนนักเรียนต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อครับถ้างั้นผมเป็นตัวแทนของทางรายการแล้วก็ทางบริษัทบ้านปูเลยและการยินดีมากๆเลยนะครับผม
ครับ ครับครับ
ก็ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากนะครับผมวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมเนี่ยมาทำรายการวันนี้กลายเป็นว่าได้มีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนด้วยยังไงก็ยินดีมากแล้วก็ขอขอบคุณผอ.
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มากๆเลยครับ ครับ ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับนัดมาอยู่กับน้องภูกฤษนะครับแล้วก็น้องเพียงตะวันนะครับมาดูกันว่าน้องเขารู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมวันนี้ครับถามน้องภูกฤษก่อนเลยดีกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมสนุกไหมฮะ
ก็สนุกสนานดีครับ แล้วก็ได้ความรู้มากมายครับ แล้วก็ให้มีอาหารอร่อยๆรับประทานครับ
พูดถึงกิจกรรมกันไปแล้วเนี่ยวันนี้เอาเป็นว่าน้องเพียงตะวันมีอะไรอยากที่จะบอกกับพี่ๆบ้านปูหรือว่าพี่ๆทางรายการที่มาให้กิจกรรมกับน้องๆในวันนี้บ้าง
ก็ขอขอบคุณบริษัทบ้านปูและรายการปันฝันปันยิ้ม และทุกท่านที่ให้ความเมตตามาสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ให้กับโรงเรียนเราค่ะ หนูหวังว่าหนูและน้องๆจะตั้งใจเรียนดีที่สุดค่ะ
ครับผมและนี่คือความรู้สึกของน้องๆนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องภูกฤษแล้วก็น้องเพียงตะวันมากเลยครับครับผมวันนี้นะครับกิจกรรมดีๆมากมายนะครับเกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองสโหนนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะฮะก็ คือต้องบอกเลยว่ารู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสนะครับเป็นส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆแค่วันเดียวเองนะครับวันนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยได้เห็นน้องๆมีความสุขเห็นคุณครูมีความสุขนะครับเห็นทุกคนมีความสุขเราก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยครับครับผมก็สำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอย่าลืมที่จะหาโอกาสแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณหรือว่าสิ่งดีๆที่คุณแบ่งปันให้คนอื่นนะครับลงใน Instagram นะครับผมพร้อมกับติด Hashtag ว่าทำดีนะครับ TUMDEE ครับง่ายๆแค่นี้ทุกคนก็จะรู้ว่าเราทำดีอะไรบ้างเผื่อเขาจะได้อยากทำบ้างนะครับผมก็สำหรับผมวันนี้เนี่ยขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ
เรามารวมพลังปลุกกระแสการทำดี ด้วยการโพสต์ภาพของคุณในนิยามของการให้ ผ่าน Instagram เนี่ยแหละค่ะ แล้วติดแท็กทำดี TUMDEE.
ช่วงปันฝันชวนทำดี คุณผู้ชมคะ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา AIA ประเทศไทย ได้จัดงาน AIA Sharing a Life Day หรือวันทำดีร่วมกันเพื่อฉลองการก้าวขึ้นสู่ ปีที่ 77 ของ AIA ประเทศไทย โดยคณะผู้บริหารพนักงานตัวแทนขายประกัน ตลอดจนผู้ที่สนใจ ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ของพื้นที่สาธารณะ ในชุมชนต่างๆ 7 แห่งในกรุงเทพ และ 14 แห่งทั่วประเทศค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศของการปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตภาคใต้ ประกอบด้วยสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ตัวแทนประกันชีวิต AIA กว่า 500 คน ได้เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างกระตือรือร้น ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จงาน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ที่มีทั้งไม้พุ่มและไม้ยืนต้น เพื่อสร้างร่มเงา เพิ่มเติมและปรับปรุงลานกีฬา ซ่อมแซมเครื่องเล่นออกกำลังกายที่ชำรุด พร้อมทาสีใหม่ ทาสีสนามเซปักตะกร้อ เก็บกวาดขยะ ลอกท่อในสวนสาธารณะ ถัดมาคือสวนพระยารัศดานุประดิษฐ์จังหวัดตรัง ที่มีสภาพภูมิทัศน์ไม่สวยงามและเครื่องออกกำลังกายไม่เพียงพอ ทางตัวแทนประกันชีวิตจิตอาสาจำนวน 1,000 คน ได้ร่วมติดตั้งเครื่องออกกำลังกายและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสวน และที่วัดโคกนาวจังหวัดสงขลา ตัวแทนประกันชีวิต AIA ได้ช่วยกันซ่อมแซมและทาสีกำแพงวัดที่ทรุดโทรมผุพัง สีหลุดลอกตามกาลเวลาให้กลับมาดูดี มีสภาพสมบูรณ์เหมือนใหม่อีกด้วย AIA ประเทศไทยเชื่อมั่นว่าการร่วมกันแสดงพลังในวันทำดีร่วมกัน เป็นการแสดงปณิธานอย่างมุ่งมั่น ในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้ทุกคนในสังคมไทย ผ่านกิจกรรมจิตอาสา เพื่อสะท้อนให้เห็นผ่านการกระทำอย่างชัดเจน ภายใต้แนวคิด AIA เข้าใจชีวิตเข้าใจคุณ
ซีเชื่อมั่นนะคะว่าการให้การศึกษาเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะซีมั่นใจว่าคุณไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยค่ะ ช่วยได้มากก็อยากให้ช่วยค่ะ รายการปันฝันปันยิ้มยังคงเดินหน้าที่จะเป็นสื่อกลางในการร่วมช่วยเหลือ และมอบน้ำใจคืนสู่สังคม ด้วยความร่วมมือของคนในสังคมเองด้วยกันนี่แหละค่ะ ติดตามรายการย้อนหลังปันฝันปันยิ้มผ่านช่องทางsanook.com/ปันฝันปันยิ้มนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการได้ใหม่ทุกวันพฤหัสเวลาบ่าย 2:30 น วันนี้ศิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ที่ www.punfunpunyim.com หรือโทร 086 321 9295
ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน